แม้วันคืนจะเคลื่อนผ่านไปนานสักเท่าใด แต่พระองค์จะสถิตอยู่ยังใจประชาชนชาวไทย และสถิตอยู่ทุกอนู บนแผ่นดินไทยแห่งนี้ และการที่เราชาวไทยได้มีความสุขทุกวันนี้ได้นั้น เป็นเพราะเราได้อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี ในผืนแผ่นดินอันแสนสุข และด้วยพระบุญญาบารมี ของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ที่ได้ช่วยกันอภิบาลรักษา ให้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้มีความสุขสวัสดิ์มงคล
ไปรักกันครับ
และในการนี้ ปวงเหล่าข้าพระพุทธเจ้า ขอระลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ได้สร้างอนุสรณ์แห่งภูมิปัญญา เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ ที่ชนรุ่นหลังจะกล่าวขาน ถึงตำนานของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นดั่งพระโพธิสัตว์ เป็นพระราชาที่ทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม พระองค์ทรงเป็น พระราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีครับ มาชมกิจกรรมวันพ่ออีกคลิปนะครับ ตรงนี้หน้าบริเวณกระทรวงกลาโหมนะครับ ฝั่งตรงข้ามกับวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแสงสีกันครับ เดี๋ยวจะจบซะก่อน มีการจัดแสงสีฉายเข้าไปในกระทรวงกลาโหมอะเกี่ยวกับเทิดพระเกียรติ ตรงนี้ก็เป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ ดูประชาชนเยอะเลยครับ เดี๋ยวให้ดูประชาชนนะเนืองแน่นเลยครับ ดูฝั่งนู้นนะพระบรมมหาราชวังเปิดให้เข้าไปนะครับคนเข้าไปเลยนะเยอะแยะเลยตลอดเส้นทาง แต่ว่าอยู่บนถนนนะครับเอ้ยอยู่บนฟุตบาทนะคนประชาชนอยู่บนฟุตบาทไม่ลงไปเกะกะบนพื้นถนนรถสามารถวิ่งได้ฮะนี่ตรงหน้ากระทรวงกลาโหมเลยครับนี่สักการะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ นี่ครับ ดูฝั่งฝั่งนู้นครับฝั่งเข้าไปนี่ประตู นะฮะ ประตูสวัสดิโสภา ที่เข้าไปตรงข้าง ข้าง โบสถ์ พระแก้วมรกตครับสามารถเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเข้าไปครับ แต่แต่แต่วันนี้เราไม่น่าจะเข้าเพราะว่า วันนี้เราไม่แต่งตัว สุภาพมานะครับ ไม่เหมาะสมครับเดี๋ยวไว้ไว้เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสจะเข้าไปถ่ายให้ดู เราก็ต้องให้เกียรติสถานที่ครับ วันนี้เรามามาวันที่สี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ห้าก็ต้องมาเต็มยศครับเสื้อเหลืองครับเราใส่เสื้อมาเสื้อเสด็จพ่อองค์พ่อของเราครับ ดูนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ ถ่ายรูปกันสนุกสนุกเลยครับ
คำพ่อสอนไว้ให้ปิดทองหลังพระ ให้ทำความดีโดยที่ไม่หวังผล ก็นับเป็นเรื่องยาก
นี่ครับ
ที่ความทุ่มเทของพระองค์ที่ทรงสร้างโครงการต่างๆไว้ให้เป็นตัวอย่าง แต่ไม่มีคนเห็นเป็นต้นทุนความรู้
นี่เขาจะมีแสงสีฉายขึ้นไปใน
ความรู้
ในตึกของ
จึงกลายเป็นความไม่รู้
ตึกของกระทรวงกลาโหมนะครับมีการแสดง
สิ่งที่เรากำลังประสบ คือความไม่รู้ หรือความไม่ยอมรับรู้
ตึกกระทรวงกลาโหมก็ทางซ้ายมือนะก็จะเป็นศาลหลักเมืองที่เห็นนะ
เมื่อปิดการรับรู้ แล้วหันไปรู้ในสิ่งอื่น
ศาลหลักเมือง
การยืนอยู่คนละฝั่ง
กรุงเทพมหานครนะครับ
ไม่ฟังกันและกัน มองไม่เห็นความปรารถนาดี
ประชาชนเยอะเลยครับดูครับ
ที่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกคนต่างก็มีความหวังดีต่อประเทศชาติด้วยกันทั้งนั้น
อันนี้รถเป็นรถบริการรับส่งฟรีนะครับ เข้าชมงานวันพ่อแห่งชาติห้าธันวามหาราชนะครับงานจัดระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่หกธันวานะครับ มีรถไปเที่ยววิ่งทั่วงานเขาจะมีจอดเป็นจุดๆอ่ะก็สามารถ มาเที่ยวงานได้ครับมาเที่ยวชมได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี เสด็จนะครับ ช่วงตอนเย็นนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพร้อมสมเด็จพระราชินี
มองพระผู้ทรงเมตตาเฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็น
การแสดงบนเวที
หลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง
พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสถึงเรื่องนี้ว่า การที่คนสมัยใหม่บอกว่าคนสมัยเก่ามีความรู้น้อยก็อาจเป็นจริง แล้วคนสมัยใหม่ดูถูก
ดู
หรือเหยียดหยามคนสมัยเก่าก็มีสิทธิ์
ดูตึก ดูแสงสีบนตึกนะครับที่ฉายขึ้นไปฮะ
แต่ถ้าพูดตามความจริงแล้ว สิทธิ์ที่จะเหยียดหยามคนรุ่นเก่าไม่ควรจะมีด้วยเหตุว่า คนรุ่นเก่านี้เองทำให้คนรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาได้
เป็นการแสดง ของ นักศึกษานะครับนักศึกษาแพทย์ มีนักศึกษาหลายสาขานะครับ มีมีแพทย์ก็มีทหารก็มีชาวแต่งตัวเป็นชาวไร่ชาวนา ประชาชนธรรมดาก็มีนะครับ ฝั่งตรงข้ามวัดพระแก้วนะครับกระทรวงกลาโหม
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เรา แสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
การแสดงแสงสีประกอบ ฉายสไลด์ ภาพขึ้นไปบน ข้างอาคารของกระทรวงกลาโหมนะครับแสงสี
พระราชดำรัสของพระองค์ทรงให้ไว้ราวกับมองเห็นเหตุการณ์ในอนาคต การแบ่งแยกแตกความคิดว่ามีเก่า มีใหม่ มีประชาชน มีกษัตริย์ ทำให้เราได้มองเห็นว่าเราทุกคนล้วนปรารถนาที่จะสร้างประโยชน์ให้แผ่นดินด้วยกันทั้งสิ้น
ไปสวยครับ
วิถีทางดำเนินของบ้านเมือง
มาเที่ยวกลางวันกลางวันก็ได้ครับมาเที่ยวกลางวันหรือกลางคืนถ้าเป็นกลางคืนก็จะมีงาน
และประชาชนโดยทั่วไป มีการเปลี่ยนแปลงมาตลอด
งานแสงสีก็จะสวยนะครับ
เนื่องจากความผันแปรของวิถีแห่งเศรษฐกิจ
มาให้ชมงานวันพ่อกันครับ ระลึกถึง
สังคม
วันพ่อ
การเมือง
พ่อหลวงของเราแล้วก็พ่อของเราครับ
และปัญหาต่างๆของโลก
พ่อวันพ่อวันแม่
ซึ่งยากที่เราจะหลีกเลี่ยงได้
เป็นดีกิจกรรมที่ดีครับดูประชาชนเยอะเลยนะครับ
เราจึงต้องระมัดระวัง ประคับประคองตัวเราให้มากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการเป็นอยู่โดยประหยัดเพื่อที่จะ
ความขัดแย้งมาจากทิฐิของคน เมื่อลดลงได้ สายน้ำของความบาดหมางก็ลดลง ถึงยามนั้น จงมองขึ้นฟ้า จะเห็นว่าน้ำจากฟากฟ้า หยาดมาเติมสายน้ำแห่งความรัก ให้เอ่อล้น
เป็นการ แสดงของ
ขึ้นมาอีกครั้ง
นักศึกษาสาขาต่างๆ
น้ำฟ้า จากคนบนฟ้า
ให้คนไทยรักกันครับ
พระราชดำรัสที่พระองค์ทรงให้ไว้
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือน้ำคำ ที่เป็นดั่งคำสอน
รัชกาลที่เก้า
เป็นดั่งน้ำพระราชหฤทัย
พ่อหลวงของเราครับ
ที่หลอมรวมเราทุกคนไว้
เราก็ยังระลึกถึง
จากน้ำทุกหยาดหยด
วันพ่อ เช่นเดิมเหมือนเดิมทุกๆปีนะครับ
รวมกันเป็นสายธารแห่งแผ่นดิน ที่พร้อมจะประคองนาวาของชาติ
คนไทยรักกันครับรักกันคนไทย
ให้ยังคงล่องต่อไปได้ ร่วมกัน
มีอะไรก็ต้องรักกันครับ